ค่ะหมดแล้วค่ะ หมดโปรแกรมท่องเที่ยวแล้วค่ะช่วงนี้ทำงาน
ยังไงครับเป็นทริปที่แบบว่า heal ใจตัวเองหรือเป็นทริปอะไรคะงั้น
heal ใจ
จริงๆ คือเพื่อนอะไปฮันนีมูนแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ
อืม
ไม่เป็นไร
เราอยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่หนูเคยบอก
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ จริงๆ เป็นการทำงานร่วมกันกับการท่องเที่ยวของที่สวิตเซอร์แลนด์
อ๋อ
เขาอยากให้พาคุณแม่ไปเที่ยวก็เลยแบบคุณแม่อยากไปอยู่แล้วก็เลยไป
อืม
จริงๆช่วงที่ผ่านมาหลายคนเป็นห่วงความรู้สึกปรางเอาถามเรื่อง
อืม
เนอะ
เขาเรื่องอะไรอ่ะ
โอเคค่ะ
เข้ามาอีกแล้วเหรอ?
เออ
ใช่
หลายคนเป็นห่วงความรู้สึกปรางเยอะมากเลยค่ะ
ก็
เออ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะจริงๆหนูเข้าใจได้ว่าทำไมคือโอเคหนูแบบ
อืม
ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย คนก็มาคอมเมนต์หัวใจให้เยอะมากๆเป็น
อืม
อา
พิเศษ ตอนแรกอยู่ที่สวิสก็แบบ เอออะไรหรือเปล่าแบบตอนแรกก็เอ๊ะ
อืม
หรือเราร้องเพลงเพราะมาก
เออ
แล้วพอเสร็จก็เลยแบบอ๋อโอเค เข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ขอบคุณมากๆค่ะ แต่จริง ๆ จะบอกว่าหนูแบบ ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ สภาพจิตใจโอเคมากๆ
อืม
แล้วก็แต่เราเข้าใจได้ว่าเขาเหมือนแบบให้กำลังใจมาด้วยความแบบบริสุทธิ์ใจอะคือเขาเป็นห่วงความรู้สึกเราจริงๆ
อืม
จะให้หนูออกมาบอกว่าโอ๊ยหนูไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ไม่ต้องให้กำลังใจมันก็แบบดู
อืม
อา
แปลกๆดูแบบเขาก็เขาก็หวังดีกับเราอะเนาะเรา
หรือเพลงที่เราเลือกแชร์เลือกร้องแต่ละเพลงนี่มันไปโดน
เออ
เอาจริงๆไหมคะเพลงที่หนูร้องเป็นเพลงรักเธอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าคนก็บอกว่าหนูดูในตาเศร้า
ในตาเศร้า
อืม
อา
เออเหมือนจะร้องไห้
จริงๆ เอออะไรอย่างเงี้ยจริงๆค่ะหนาวค่ะหนาว
อืม
อืม
อ๋อนะ
จริงๆจริงๆพอคนเอามาเชื่อมโยงกันอย่างนี้เราอยากจะอธิบายเขาเข้าใจมันหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ จริง ๆ ก็อยากจะแบบอยากจะบอกเหมือนกันแต่ไม่รู้จะใช้โอกาสไหนที่จะบอกถูกไหมคะเพื่อที่จะให้มันดูเป็นธรรมชาติคือจริงๆหนูก็อยากอยากทำทุกอย่างเป็นธรรมชาติแล้ว
อืม
อืม
จริงๆเรื่องมันผ่านมานานมากๆแล้วค่ะผ่านมาปีนึงแล้ว
อืม
แล้ววันนี้คือทุกอย่างอย่างตัวโต้งเองเนี่ยเขาก็ได้เริ่มต้น chapter ใหม่ไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับหนูค่ะ
อา อืม
อันนี้คือพูดจากใจจริงคือมี
อืม
อา
โอกาสได้แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วด้วย
อืม
อืม
หมายถึงว่าแบบเอ้ยดีใจด้วยนะคือเขาเหมือนเป็นเพื่อนหนูคนหนึ่งอะค่ะที่
อืม อืม
เรารู้จักกันมาเป็นเวลานานมากๆ แล้วก็ได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันแบบเป็นสิบปีอะค่ะ มันการที่หนูได้เห็นเขาเริ่มต้นใหม่วันเนี้ยหนูไม่ได้เศร้าแบบที่ทุกคนคิดเลยค่ะ แต่หนูรู้สึกว่า อธิบายยังไงดีมันเหมือนเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เรารักแล้วก็เป็นห่วงวันเนี้ยเขากลับมามีรอยยิ้ม
อืม
เขาสดใสมากๆนะคะ แล้วพอเราเห็นเราก็รู้สึกเออเนี่ยแหละคือความสุขของเรา
อืม
คือปรางยืนยันว่า ปรางหลุดออกจากเรื่องนี้แล้วจริง
ใช่ค่ะ
ๆ
จริง ๆ ค่ะแล้วแต่ว่าหนูเข้าใจได้ค่ะ ที่ว่าหนูจะต้องถูกโยงเข้าไปใหม่
อืม อืม
ไม่ว่ามันจะอาจจะผ่านเวลามาเป็นปีแล้วก็ตามแต่ว่านั่นแหละค่ะ
อืม
แต่จริง ๆ คือไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็คือเพื่อน
ป้าจริงๆจริง ๆ มันยากไหมกับการที่เราอวยพรแฟนเก่าเขามีแฟนใหม่
เออ
moment นี้มันยากมากหลายคนรู้สึกว่าบางคนทำไม่ได้ไม่อยากเป็นเพื่อนแต่เรา
เออ เออ
หนูทำได้อะแต่ว่า
อืม
อืม
หนูรู้สึกว่าด้วยความที่เหมือนเราชัดเจนในความสัมพันธ์เราด้วยปางกับโต้งคืออย่างที่หนูบอกว่าตั้งแต่แบบจบความสัมพันธ์กันมา
อา
เราก็ชัดเจนในความเป็นเพื่อนมาตลอดเราเหมือนให้ระยะห่างกัน
อืม อืม อืม
ที่ถูกต้องแล้วก็เหมือนแบบเออให้แต่ละคนได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออเออ
แต่ว่าใด ๆ ก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันแล้วก็ยังพูดคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆอยู่เพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้สนิทสนมเหมือนเมื่อ
อืม อืม เอ
แต่ว่านั่นแหละค่ะอย่างที่หนูบอกจริงๆนะหนูดีใจแบบ เออ มันเหมือนความรู้สึกมันแบบเหมือนได้เห็นเพื่อนมีความสุขอะแล้วเราก็จะมีความสุขไปเองโดยที่เราก็ หนูก็อาจจะไม่ได้ออกมาแสดงออกขนาดนั้นว่าหนูดีใจกับเขามาก เพราะว่าเราเองก็อยากจะเหมือนให้ space กับ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร chapter ใหม่ของเขาด้วย จริงๆหนูไม่ได้อยากถูกโยงเลยแต่ว่าสุดท้ายมันถูกโยงอยู่ดี
อืม
หรือว่าเราต้องมีคนของเราสักที คนก็จะได้เลิกห่วง
ใช่ไหมหรือต้องมีจะได้เลิก
เอ
เออ
โยง
chapter
หรือ
อ
ใหม่ของปรางเริ่มหรือยัง
ว่ามีแล้วไม่บอก
เออ
คะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีช่วงนี้ไม่มีเลยค่ะ
จริงเหรอ? อืม ไม่มีใครเข้ามาคุยกับปรางเลยเหรอ?
อืม
อืม
ถ้าตอบแบบนี้คือหยุดเลยนะ
ตอบว่ายังไงดี คือ
เออ
หนูหนูยังไม่พร้อมที่จะแบบไปออกเดทกับใครอ่ะ
อ
อืม
เพราะว่าหนูแบบทำงานเยอะการเวลาที่หนูจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครหนูรู้สึกว่าแบบหนูก็ต้องให้เขาเต็มที่ด้วย
า อืม
แต่วันนี้มันยังไม่มีความรู้สึกแบบ
อืม
วันว่างนะแล้วแบบอยากออกไปนั่งเดทเริ่มต้นใหม่กับใคร
อืม
แสดงว่ามีชายชวนเดทใช่ไหมเธอ ใช่ไหมเธอพูดหมดอย่างนี้เธอมีมีชายชวนเดท
เออจริง ต้องมีคนมาจีบ ต้องมีคนมาจีบปราง
โอ้ยไม่น่าเล่าเลยอ่ะ
เอ อหลุดละหนึ่ง
ประมาณนั้นแต่ว่ามันเหมือนเราก็ยังไม่ได้ไปถึงจุดที่เราแบบเอ้ยอยากเสียสละวันหยุดเพื่อที่จะออกไปนั่งศึกษาใครจริงๆมันไม่ใช่
อืม
เออ
เรื่องแย่ค่ะคือทุกคนที่เข้ามาเป็นคนที่แบบนายหมดแต่ว่า
อืม
เราเองมากกว่าที่แบบ เราอยากเก็บวันหยุดของเราไว้กับตัวเรามากกว่าที่จะแบบให้คนอื่นยังไม่พร้อมอ่ะ
อืม
พอพอได้ใช้ชีวิตโสดแล้วมัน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 สบายกว่าเหรอ
มันใช่ค่ะ ถ้าหนูว่างกว่านี้หนูก็อาจจะแบบพร้อมเปิดใจกว่านี้แต่ว่าตอนนี้คือไม่ว่างจริงๆ
แต่
หรือว่าหรือว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาเราไม่เคยโสดพอมันโสดเรารู้สึกว่า
ก็คือ เออ
เออ มันเป็นช่วงเวลาของฉันแล้ว
มันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
ก็คือไม่เชิงเป็นตัวของตัวเอง แต่รู้สึกว่าแบบ เอ้ย เรามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น
อืมอืม
คือเมื่อก่อนทำงาน เวลาไปใช้กับแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วพอตอนนี้มันกลายเป็นตรงนั้นอะมันว่างขึ้น
แฟนอะฮะ
มันเหมือนเราก็เลยได้เอามาใช้กับตัวเอง
อา เออ
ก็เลยเหมือนแบบ เออ มันก็ดีเหมือนกัน
เรียกง่ายๆคือเก็บเก็บเก็บวันหยุดไว้ให้กับให้กับความโสด
เจอ
ใช่ค่ะ
เออ
เจอ เจอความสุขอีกรูปแบบหนึ่งเหรอ?
อ่ะแล้วผู้ชายคนนั้นเขาว่ายังไงอ่ะ
ไม่หรอกค่ะ
หนุ่ม
เขาเขายังมีความพยายามต่อในการหาเดท
เออที่บอกว่าหนุ่มๆ
เออ
รอบต่อไป
เขาเออ
เออ
เขาก็เข้าใจได้ค่ะหนูว่าเขาเข้าใจได้ว่าเราเรายังไม่พร้อม
เออ เออ
แล้วก็
อืม
อืม
จริง ๆ อยู่ในอยู่ในสถานะที่แบบค่อยๆรู้จักกันไปดีที่สุด
หรือว่าขอไปในวันที่เธอทำงานก็ได้เราไปรับไปส่งก็ได้อย่างเงี้ยเธออย่างงี้ป้า
อา
feel นี้ป้า
เสียงเหมือนมึงไปแย่งเข้ามาเลยช่วง
เออ
ไม่รู้แล้วพอแล้ว
อา
แต่ว่าเขาเขาหยุดทำเขาไม่หยุดทำคะแนนเลยใช่ไหม
เออ ยังไม่หยุดทำงาน
ไม่หนูว่าเขาเข้าใจได้ แล้วก็กลายเป็นว่าก็ก็อยู่ในแบบมีระยะแบบไปดีกว่า
อา อา ยังมี สเปซสสเปซ
เราเราไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม
ไม่ได้กลัวการเริ่มต้นใหม่ แค่แบบยังไม่พร้อมที่จะเริ่มอ่ะแต่ว่าอยากมีความรักไหมอยากมี
อืม อืม
แต่เขารู้สึก
อา
ปางบอกว่ามีหลายคนแสดงว่า
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ทำไมนะคะ
เออ
คนใช่ไหมคะ
เป็น feel อยากแถวรู้จักมากกว่า
อ
อา
ค่ะเพียงแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากจะ
ืม
อา
เริ่มความสัมพันธ์กับใคร แต่ว่ารู้จักได้ไหมรู้จักได้
เพราะเนอะ
ให้ให้ให้ สเปซ ของแต่ละคนเท่ากันไหมที่
เท่ากันเท่ากัน
ก จริงเหรอ?
เท่ากัน
เธอเขาเขาเขามาจีบเธอในรูปแบบไหนอ่ะ
ไม่มีใครไม่มีใครล้ำหน้าใคร
คือแบบทักข้อความมาจีบหรือว่ายังไง
ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนแนะนำ
อา
อ่
ส่วนใหญ่เป็น
เดี๋ยวมึงเอาเบอร์พูดมาดิ
า
อา
เออพี่อยากได้เบอร์เพื่อนจังเลยอ่ะ
ขอขอ ขอขอเบอร์คุณแนะนำหน่อย
แต่บอกเพื่อนไปแล้วว่าพอแล้วไม่ต้องแนะนำแล้ว
อา
อืม คือเพื่อนเสิร์ฟตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่คือพอแนะนำมาแล้วเราอ่ะ
เออ เออ
ไม่ได้คุยกับใครเลยมันก็จะดูไม่ดี
อืม
อืม
หมายถึงว่าเขาก็จะรู้สึกว่าอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหนูไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เออ
แค่ยังอยากใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อน
เออ
ก็คือเปอร์เซ็นต์ส่วนมากคือนอกวงการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ในวงการมีไหมคะ
อะไรเนี่ย
เอามี
เธอดูมีอาการอ่ะ
อา
อยากรู้ว่า
เออ
balance ไหมนอกในอะไรอย่างเงี้
อาเดี๋ยว
เออ
ยเออ
ในวงการไม่มีไม่มี
เดี๋ยวต้องถามพี่นัทดีกว่า
ถ้าถ้าถามตรงๆคือรู้สึกว่าเราฮอตไหม
คือมันมีคนอยากรู้จัก แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าแบบเขาอยากจะจีบเราเขาก็แค่อยากรู้จัก
อา
คือในวงการที่บอกว่าไม่มีนี่ไม่มีเพื่อนแนะนำมา แต่คือเขาทักมาเองอย่างนี้ป่ะเธอ
คือถ้าหนูไม่ได้เริ่มคุยกับใครหนูจะไม่นับว่าเขาจีบหนูอะ
อ๋อ
อา
อืม
อันจัน
สปา
เออ
ก็คือศูนย์ศูนย์
อันจัน
โสดโสดอ่ะโสด
คนศูนย์
อืม
อยู่โสดอยู่ยังไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่
ใช่ค่ะ ยังไม่มีเวลา
อุ้ยเพลงรู้แล้วนะ
อืม อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอ ขอบคุณค่ะ